มีเรื่องให้มาโชว์หน้าสดกันอีกแล้วครับ นี่ก็คือหน้าสดหลังจากที่ใช้ Benzac มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วแหละครับ คนไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกคุณสิว เพิ่งตื่นแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยนะครับผมก็จะมาใช้ Benzac ให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในchannel ของ FomefommeLog นั่นเองนะครับผม ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ก็ขอเรียนเชิญกดปุ่ม subscribe ให้โฟมด้วยนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยจะมากลับมาในความแบบชิลนิดนึงนะฮะวันนี้เนี่ยเพราะจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีการใช้ Benzac อย่างละเอียดนะครับผม เพราะว่าอย่างที่โฟมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับการรักษาสิวด้วยยา Benzac แล้วรู้สึกว่า ผิวหน้าโฟมมันดีขึ้นก็เลยเอามาแชร์ในคลิปนั้น แล้วทีนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆเข้ามาคุยกันค่อนข้างเยอะมากพอสมควรก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันในคลิปนั้น แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันโฟมก็ได้ข้อมูลอะไรมาเยอะมากเลยนะฮะก็ในวันนี้เนี่ยมีคำถามอยากจะมาถามทุกคนนะครับว่ามีใครที่ได้ลองดูคลิป Benzac ของโฟมคลิปที่แล้วเนี่ยแล้วลองเริ่มต้นใช้ตามดูบ้างนะครับผมแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยละกัน มาเล่าให้ฟังได้อยากรู้เรื่องของทุกคนนะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผิวหน้าที่เพิ่งตื่นนอนแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่จะมาใช้ Benzac ให้ทุกคนดูพร้อมๆกันในตอนเช้าวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่โฟมเริ่มต้นอย่างที่บอกไปโฟมจะใช้ 1-3 นาที 3-5 นาที 10-15 นาที แล้วก็ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ 1 ชั่วโมงขึ้นไปตามลำดับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยโฟมรู้สึกแล้วว่าโฟมเนี่ยหนังหน้าโฟมมันสามารถทิ้งไว้ได้นานมากกว่า 1 ชั่วโมง บางทีก็ทิ้งไว้แล้วก็นั่งทำงานยาวๆไปเลยนะครับผมแล้วก็มาอาบน้ำก็ไม่ได้เกิดอาการระคายเคืองใดๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในช่วงที่กำลังสิวเห่อแล้วก็สิวยังขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มเวลาไปทีละนิดดีกว่าอย่าเพิ่งหักโหมชั่วโมงหนึ่งมาเลยอะไรเงี้ยมันจะหนักเอานะครับผมเดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะครับผมวิธีที่โฟมจะใช้เนี่ยโฟมก็จะใช้ประมาณ ไม่เยอะมากก็คือให้มันพอดีผิวหน้านะครับ ประมาณนี้ ทาลงไปได้เลยทั่วหน้าได้เลยนะฮะ มีเพื่อนๆทักเข้ามาถามเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีสิวใช่ไหมครับแล้วจะทาได้ไหมหมายถึงว่าช่วงเนี่ยอย่างโฟมเริ่มสิวหายรอยสิวอะไรหายแล้วนะทาแล้วมันจะผุดขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็มันไม่น่าจะผุดขึ้นมาเยอะในเท่าในช่วงแรกๆแล้วนะครับผมก็สามารถทาได้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวนี้น่ะมันไม่ได้ช่วยให้สิวหายไปมากกว่าเดิมแล้วนะครับแล้วก็ค่อยขยับไปใช้ตัวอื่นแต่ว่าโฟมก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆเพราะว่ายังรู้สึกว่ามันยังมีสิวที่ขึ้นมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวลองใช้ไปก่อนแล้วค่อยปรับนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็คือทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บก็ไปล้างหน้าอาบน้ำตามปกติเลย ระวังช่วงบริเวณตรงนี้นะครับผมอย่าไปทาเยอะเพราะว่ามันจะรู้สึกระคายเคืองตรงนี้บางทีแบบทิ้งไว้นานก็รู้สึกแบบยิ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 บเหมือนกัน ช่วงขอบปากขอบจมูก หรือว่าบริเวณตาตรงนี้ตรงขอบหางตาอย่างเงี้ยนะครับ ต้องระวังโฟมก็ไม่ได้ระวังเท่าไหร่ โฟมเนี่ยก็จะทา Benzac แบบนี้แหละเหมือนกันในตอนเช้าและตอนเย็น ซึ่งในตอนเย็นถ้าเกิดว่าโฟมออกไปไหนออกไปข้างนอกใช่ไหมครับโฟมก็จะกลับบ้านมาแล้วก็เราจะใช้พวกremover หรือว่าพวกแบบmicellar อะไรเงี้ยนะครับผมเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเบื้องต้น พวกเครื่องสำอาง พวกฝุ่นควันมลพิษครีมกันแดด แล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า เช็ดหน้าให้แห้ง เช็ดหน้าให้แห้งเสร็จปุ๊บก็ทา Benzac เหมือนที่โฟมทาให้ดูเมื่อกี้นี้เลยนะครับผม แล้วก็ทิ้งเอาไว้ตามระยะเวลาที่คุณกำหนดให้ตัวเอง ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าระยะเวลาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ของโฟมเนี่ยก็อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะครับผมก็ใช้มานานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเกิดอาการระคายเคืองก็สามารถทำได้ มีอะไรอีกไหมอ่ะ <laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เป็นการแบบว่ามาใช้ให้ดูจริง ๆ จังๆนะครับผม ประมาณนี้ไม่มีอะไรละ แล้วก็ทรงผมใหม่ สีผมใหม่ <laughs> สีผมใหม่เป็นไงบ้าง ชอบกันไหมครับ <laughs> ผมเพิ่งไปทำมาเหมือนกัน ก็คือช่วงนี้เนี่ยกำลังบ้าต้นไม้อยู่นะครับผมอาจจะเห็นว่าเล็บเนี่ยมันมีความดำแบบปลูกต้นไม้เยอะมากเลยนะฮะ ก็ถ้าใครได้ติดตามโฟมใน IG เนี่ยจะเห็นว่าโฟมก็ช่วงนี้เนี่ยกำลังเพาะปลูกต้นไม้เลี้ยงลูกๆกันเต็มบ้านเลยนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยไม่มีอะไร จริงจังมากมายนะครับผมถือว่ามานั่งเมานั่งแชร์กัน แล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากพูดคุยอะไรเนี่ยก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยโฟมชอบพิมพ์คุยกับทุกคนมาก เวลาทุกคนพิมพ์เข้ามาหาแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเออดีใจอ่ะเหมือนแบบ มันไม่เหงาอ่ะมันมีคนคุยด้วยอ่ะแล้วเวลาทุกคนคุยไงทุกคนก็เหมือนแบบแชร์เรื่องของตัวเองใช่ไหมครับพอโฟมอ่านแล้วโฟมก็รู้สึกว่าเออเขาอยากแชร์กับเราจริงๆเราก็อ่านแล้วก็เออโฟมก็คุยกับทุกคนจริงๆนะครับผมก็ นั่นแหละก็อยากบอกว่าเวลามีคนมาคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะ happy มาก ไม่ต้องคุยเรื่องของโฟมก็ได้นะ มาแชร์เรื่องของคุณให้โฟมฟังเนี่ยก็รู้สึกดีแล้วอะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอไปจริงๆสักทีนะครับผมเมาเยอะเกินนะอ่ะอย่าลืมติดตาม FomefommeLog ทั้งใน Facebook YouTube นะครับผมแล้วก็ IG โฟมโฟม BSK นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย